สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเอสุดหล่อเช่นเคยนะครับนักเรียนครับวันนี้เราพบกันในเนื้อหาเรื่องที่ 2 วิชาสุขศึกษาเทอม2นะครับเรื่องโรคไข้เลือดออกและโรคลมพิษ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตัวชี้วัดครับนักเรียนจะต้องปฏิบัติตนในการป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันได้ ต่อมาเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนักเรียนจะต้องรู้และปฏิบัติตามนะครับ 1. นักเรียนจะต้องอธิบายการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคลมพิษ 2. นักเรียนจะต้องเขียนเสนอการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคลมพิษ 3. นักเรียนจะต้องตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหาโรคไข้เลือดออกและโรคลมพิษนะครับ ลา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  นักเรียนครับนักเรียนกำลังเห็นคุณครูมีความสุขใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าวันนี้คุณครูมาเที่ยวป่านะครับนักเรียน เอ๊ะ ตัวอะไรบินผ่าน คุณครูอาจจะตาฝาดก็ได้นะครับนักเรียนเดินต่อดีกว่า มันมาอีกแล้วเฮ้ยนักเรียนมันมีเสียงด้วยนักเรียนเสียงอะไรนะ วี วี วีวีวี เสียงช้างหรือเปล่าวีวีอะไรนะคุณครูมีเพื่อนบอกครูว่าคุณครูลองมองทางซ้ายใช่ไหมครับวีวีวีเอ้ย ยุง นักเรียนครับ นักเรียนครับคุณครูเห็นยุงตัวใหญ่ทำไงดีครับนักเรียนคุณครูคิดว่าถ้าคุณครูยังอยู่ในป่าต่อไปคุณครูคงไม่ปลอดภัยแน่นอนครับนักเรียน งั้นเดี๋ยวเรากลับไปเรียนในที่ห้องดีกว่าครับนักเรียนไปเราไปห้องเรียนกัน ต่อมาครับนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าในภาพนี้คือยุงอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาถูกต้องนะครับในภาพนี้ก็คือยุงลายนะครับ หากนักเรียนถูกยุงลายกัดจะเป็นอย่างไร คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงไม่มีใครแน่นอนที่จะไม่เคยถูกยุงกัดใช่ไหมครับและถ้าเราถูกยุงลายกัดเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับนักเรียน คันใช่ครับนักเรียนคันนักเรียนเคยคันไหมครับใช่เวลาครูโดนกัดเนี่ยเกือบแล้วนะครับนักเรียนตะเกียถ้าคุณครูนะถ้าคุณครูยังอยู่ในป่าต่อไปนะครับอาจจะถูกกัดได้นะครับต่อมาอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกใช่ไหมครับ และมีตุ่มบวมแดงขนาดใหญ่เมื่อที่เราถูกกัดนะครับจะมีตุ่มใช่ไหมครับนักเรียนและเราก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกนั่นเอง นักเรียนครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าสาเหตุและการติดต่อของโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับนักเรียน ไหนใครบอกครูได้บ้าง เยี่ยมมากครับนักเรียนมีเพื่อนตอบเข้ามาแล้วว่าก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อกันโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคเยี่ยมมากครับต่อมาครับนักเรียนโรคไข้เลือดออกมักจะระบาดในช่วงฤดูฝนเพราะยุงลายจะวางไข่แพร่พันธุ์ในที่ที่มีน้ำขัง สาเหตุและการติดต่อนะครับ ปกตินะครับนักเรียนยุงลายเนี่ยจะออกหากินในเวลากลางวันแต่เนื่องจากเกิดปัญหาภาวะโลกร้อนจะส่งผลให้ยุงลายนะครับมีการปรับตัวเป็นการหากินในเวลากลางคืนเยี่ยมมากครับ และลูกน้ำยุงลายนะครับนักเรียนจะกลายเป็นตัวยุงเร็วขึ้นจึงมีการระบาดในทุกฤดูนักเรียนครับเห็นไหมครับนักเรียนปัญหาของโลกร้อนเนี่ยส่งผลไปอย่างมากเลยและส่งผลไปถึงอะไรครับส่งผลไปถึงยุงลายเห็นไหมครับจากปกติออกหากินเวลากลางวันเขาปรับตัวไงครับออกหากินเวลากลางคืนนักเรียนรู้อาการของโรคไข้เลือดออกไหมครับ ไหนใครบอกครูได้บ้างว่าอาการของโรคไข้เลือดออกเนี่ยมันมีอาการอย่างไรบ้าง เยี่ยมมากครับคลื่นไส้เบื่ออาหารไหนมีใครตอบครูบ้างมีเพื่อนตอบเข้ามาแล้ว ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ปวดศีรษะ หายใจหอบใช่ไหมครับนักเรียนหายใจไม่ค่อยทันใช่ไหมครับหอบเล่นกีฬาก็เหนื่อยง่ายใช่ไหมครับ หน้าแดง หน้าแดงใช่ไหมเคยเป็นไหมครับนักเรียน มีไข้สูงติดต่อกันประมาณ 2-7 วัน อาจมีจุดแดงขึ้นตามแขนตามขาและลำตัวนักเรียนครับเมื่อนักเรียนนะครับ อะไรครับเกิดสิ่งเหล่านี้นักเรียนนะครับอาจสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเกิดโรคไข้เลือดออกนะครับ ต่อมาครับเรามาดูอาการของโรคต่อ อาการนะครับก็คือผู้ที่มีอาการรุนแรงจะกระสับกระส่ายมือเท้าเย็นอาจอุจจาระเป็นสีดำเนื่องจากเลือดออกในระบบทางเดินอาหารซึ่งอาจจะช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ ต่อมาครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นไข้เลือดออกนะครับ เมื่อนักเรียนมีไข้สูงควรเช็ดตัวและรับประทานยาลดไข้ประเภทพาราเซตามอลนะครับ ไม่ควรรับประทานยาจำพวกแอสไพรินเพราะอะไรครับเพราะจะทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารนักเรียนจะต้องดื่มน้ำเยอะๆน้ำผลไม้เพื่อให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียโดยดื่มน้ำครั้งละน้อยๆแต่ดื่มบ่อยๆนะครับนักเรียนแต่ไม่ใช่กินจนแบบทีเดียวหมดขวดนะครับนักเรียนอาจจะเกิดอาการจุกได้นะครับ ต่อมาครับรับประทานอาหารอ่อนๆเช่นโจ๊กข้าวต้มคุณครูชอบมากเลยครับนักเรียนโจ๊กเนี่ยครับนักเรียนมันย่อยง่ายนะครับเป็นอาหารที่อ่อนมาก หากมีอาการซึมกระสับกระส่ายควรรีบส่งแพทย์นะครับห้ามปิดไว้คนเดียวนะครับนักเรียน และหลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกกันไปแล้วคุณครูนะครับจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และสรุปความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคไข้เลือดออกเป็นแผนภาพความคิดนะครับ คุณครูให้เวลานักเรียนทำครู่หนึ่งนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติธรรมได้เลยครับ นักเรียนถ้าใครเสร็จแล้วเข้ามาส่งได้เลยนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ครับตอนนี้นะครับนักเรียนคุณครูเห็นความมุ่งมั่นความพยายามของนักเรียนมากนะครับ มีเข้ามาแล้วครับมีเข้ามาแล้วอ่ะใครเสร็จแล้วเข้ามาต่อแถวส่งได้เลยเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มนะครับ หมดเวลาครับนักเรียนและคุณครูนะครับได้สุ่มตัวอย่างของเพื่อนมาแล้วนักเรียนครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนกันนะครับ การดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นไข้เลือดออก เพื่อนของเราเขียนมาว่า รับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ รับประทานอาหารอ่อนๆก็คือโจ๊กและข้าวต้ม หากมีอาการซึมกระสับกระส่ายควรรีบไปพบแพทย์นะครับและสุดท้ายเพื่อนของเราบอกว่าดื่มน้ำผลไม้เพื่อให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย นักเรียนครับข้อมูลของเพื่อนมีใครจะเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ มีไหมครับไม่มีแสดงว่าข้อมูลของเพื่อนครบถ้วนสมบูรณ์ใช่ไหมครับถ้าครบถ้วนสมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับนักเรียน ต่อมานักเรียนครับคุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 2-3 คนแต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกโดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับนักเรียนกลุ่มละ 2-3 คนนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติธรรมได้เลยครับ ใครเสร็จแล้วเข้ามาส่งนะครับนักเรียนไม่ต้องแย่งกันนะครับนักเรียนเพราะคุณครูเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความสามารถเท่ากันทุกคนและให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากเดี๋ยวคุณครูนะครับจะให้เกรด5เลย อะไรนะครับนักเรียนเกรด5ไม่มีใช่ไหมครับโอเคโอเคเอาเกรด4พอนะครับนักเรียน มาเรามาดูตัวอย่างของเพื่อนกันนะครับนี่คือคุณครูนะครับได้สุ่มตัวอย่างเพื่อนมาแล้วเพื่อนของเรานะครับเขียนมาว่าการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก นอนกลางมุ้งระวังไม่ให้ยุงลายกัดนักเรียนครับนักเรียนจะต้องนอนกลางมุ้งนะครับนักเรียนอย่าประมาทนะครับ 2. อยู่ในที่อากาศที่ถ่ายเทได้สะดวกไม่อับชื้น ไม่มืดทึบใช่ไหม 3. เล่นในที่ที่มีแสงสว่างไม่เล่นในห้องที่อะไรครับอับใช่ไหมครับหรือมีแสงสว่างไม่เพียงพอ จัดสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านให้โล่งโปร่งด้วยการตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่เสมอ ปล่อยปลาหางนกยุงหรือปลาสอดในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนักเรียนครับยุงลายมันจะชอบอยู่ในนะครับอยู่ในอ่างน้ำใช่ไหมครับนักเรียนถ้านักเรียนนะครับในบ้านนักเรียนมีปลาหางนกยุงนะครับนักเรียนปล่อยไปเลยครับนักเรียนเพราะว่ามันจะอะไรครับมันจะกินยุงลายนะครับนักเรียนแล้วก็ทำให้ไม่มียุงลายนั่นเองครับและสุดท้ายครับนักเรียนเพื่อนของเราเขียนมาว่าปิดฝาโอ่งน้ำใช้ดินกลบบริเวณที่มีน้ำขังหรือเปลี่ยนน้ำในจานรองขาตู้แจกันทุกสัปดาห์นะครับนักเรียนครับโอ้โหเพื่อนของเรานะครับเขียนมาเต็มมากเลยครับมีใครจะเสนอแนะนอกเหนือจากที่เพื่อนเขียนมาไหมครับมีไหมครับนักเรียนมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยถ้าไม่มีแสดงว่าข้อมูลของเพื่อนครบถ้วนใช่ไหมครับถ้าครบถ้วนขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เก่งมากเลยครับนักเรียน ต่อมาครับนักเรียนครับบุคคลในภาพกำลังทำอะไรอยู่ครับ มีเพื่อนตอบมาแล้วก็คือเด็กกำลังเกาที่บริเวณใบหน้าใช่ไหมครับ แล้วสาเหตุอะไรล่ะครับที่เด็กกำลังเกาที่บริเวณใบหน้านักเรียนรู้ไหมครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ก็คือมีอาการคันใช่ไหมครับ ผื่นแพ้ใช่ไหมครับ ต่อมาครับนักเรียนเคยเป็นผื่นหรือไม่ครับ ผื่นมันจะแดงๆใช่ไหมครับนักเรียนเป็นตุ่มๆเล็กๆใช่ไหมครับนักเรียนเคยเป็นไหมครับ เคยใช่ไหมครับ และนักเรียนคิดว่าผื่นที่เกิดขึ้นเป็นโรคอะไรครับ เยี่ยมมากครับโรคลมพิษนั่นเอง ต่อมาครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูความหมายเกี่ยวกับโรคลมพิษกันนะครับ โรคลมพิษนะครับเป็นโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะสาเหตุส่วนใหญ่ของโรคลมพิษเกิดจากการแพ้สิ่งต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูชนิดของโรคลมพิษกันนะครับ 1. ก็คือลมพิษแบบเฉียบพลัน ก็คือเป็นลมพิษที่เป็นๆหายๆติดต่อกันน้อยกว่า 6 สัปดาห์ 2. ลมพิษแบบเรื้อรัง เป็นลมพิษที่เป็นๆหายๆต่อเนื่องกันเกิน 6 สัปดาห์ การแพ้อาหารเช่นอาหารทะเลผงชูรสสารกันบูดสีผสมอาหาร การแพ้ยาบางชนิดซึ่งทำให้เกิดผื่นลมพิษ นักเรียนครับ ลมพิษแบบเรื้อรังนะครับนักเรียนเห็นไหมครับในภาพคืออะไรครับนักเรียนคือผึ้งใช่ไหมครับ การแพ้พิษของสัตว์และแมลงบางชนิด ต่อมาการแพ้สิ่งที่มาสัมผัสเช่นขนสัตว์ เกสรดอกไม้ฝุ่นละออง การติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรือมีพยาธิ อาการนะครับนักเรียนเห็นในภาพไหมครับโอ้โหน่ากลัวมากนะครับนักเรียน เป็นผื่นหรือ ผื่นนูนแดงเลยใช่ไหมครับ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และกระจายตามตัว แขนขารอบดวงตา ในผู้ที่มีอาการรุนแรงบริเวณที่ใบหน้า หรือลำคอนะครับนักเรียน น่ากลัวนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนรู้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคลมพิษกันนะครับ ประคบด้วยผ้าเย็นและทายาแก้ผดผื่นคัน หรือทาคาลาไมน์เพื่อช่วยลดอาการคันนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าถ้าเราเป็นโรคลมพิษหรือเป็นผื่นอย่างเงี้ย นักเรียนคิดว่าเราควรที่จะเกาไหมครับ เยี่ยมมากครับนักเรียนไม่ควรเกานะครับ ไม่เกาไม่แกะเกาผิวหนัง เพราะจะทำให้ผิวหนังอักเสบนั่นเอง ต่อมาครับ การดูแลเบื้องต้นนะครับก็คือ ถ้านักเรียนมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวกหรือเป็นเรื้อรังควรไปพบแพทย์นะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนสำคัญมากนะครับ หากเกิดสิ่งผิดปกติในร่างกาย ห้าม เก็บแล้วคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายแบบนี้คิดผิดนะครับ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ และคุณพ่อคุณแม่จะพาเราไปพบแพทย์นะครับ ต่อมาครับ รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ นักเรียนย้ำคำนี้นะครับ อย่างเคร่งครัดก็คืออะไรครับ อาจจะมีกินยาก่อนอาหาร หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมครับ นักเรียนจะต้องกินยาตามที่แพทย์สั่งนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคลมพิษกันไปแล้ว คุณครูนะครับจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และสรุปความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคลมพิษ เป็นแผนภาพความคิดนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือปฏิบัติทำได้เลยครับ นักเรียน ไหนใครเสร็จแล้วมาส่งครูเลยครับ ดูซิว่าวันนี้จะมีหน้าใหม่มาส่งหรือเปล่านะ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเร็ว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 หมดเวลานักเรียนครับคุณครูขออนุญาตสุ่มตัวอย่างงานของเพื่อนนะครับ เรามาดูงานของเพื่อนกัน เพื่อนของเราครับ เขียนมาว่าการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นเมื่อเป็นโรคลมพิษ ไม่แกะเกาผิวหนัง ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก หายใจไม่ออกควรรีบไปพบแพทย์ ทายาแก้ผดผื่นคันหรือทาคาลาไมน์และสุดท้ายครับ เพื่อนของเราบอกว่าประคบด้วยผ้าเย็นที่ผื่นนั่นเอง นักเรียนครับ ข้อมูลของเพื่อนที่ตอบมา ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมครับ หรือมีใครจะเสนออะไรไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อย เยี่ยมมากเลยครับ ต่อมาครับคุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคลมพิษโดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือปฏิบัติได้เลยครับ ถ้าเสร็จแล้วนักเรียนส่งเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างของเพื่อนกันนะครับ เพื่อนของเราครับเขียนมาว่าการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคลมพิษ 1. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอเพราะจะไม่เครียดใช่ไหมครับ 2. การดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายของใช้ส่วนตัวและเครื่องนุ่งห่มอยู่ตลอดเวลา 3. สังเกตตนเองเพื่อหาสาเหตุว่าแพ้อะไรแล้วหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น เพื่อนมีเหตุและผลนะครับและ 4. เพื่อนของเราครับบอกว่าไม่รับประทานอาหารหรือใช้ยาที่ทำให้เกิดอาการแพ้นักเรียนครับมีใครจะเสนอแนะข้อมูลของเพื่อนไหมครับมีไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมครับถ้าไม่มีนะครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับแม่ห้องนี้นะครับตั้งใจเรียนและก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ ต่อไปครับคุณครูเชื่อว่าทุกคนนะครับอยากทำแบบทดสอบจนมือสั่นแล้วใช่ไหมครับ ไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสู่แบบทดสอบกันเลยข้อแรกครับ บุคคลใดมีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออก นักเรียนครับกอไก่นอนกลางมุ้งเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ นอนกลางมุ้งมีโอกาสเป็นหรือเปล่านะไปดูกันขอไข่อยู่ในที่สว่างโล่งมีลมพัด ขอควายนั่งในห้องที่สะอาดลมพัดผ่าน และงองูเล่นบริเวณที่รกร้างและอับชื้น คุณครูให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอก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 หมดเวลา นักเรียนครับบุคคลที่มีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออก ข้อใดครับนักเรียน โอ้โหมีหลายคนนะครับบอกมาว่าครูเอครับงองูครับครูเอคะงองูค่ะงองูใช่ไหมครับเปลี่ยนคำตอบไหมเปลี่ยนได้นะยังทันอยู่นะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับงองูเป็นคำตอบที่ ผิด ไม่ต้องงงครับผิดซะที่ไหนล่ะงองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือถ้าเรานะครับเล่นบริเวณที่รกร้างและอับชื้นก็จะเกิดอะไรครับมีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออกได้นะครับถ้าใครถูกนะครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย ได้1คะแนนแล้วนะครับเรามาดูกันว่าใครจะถูก3ข้อรวด ข้อต่อมา ข้อใดเป็นการดูแลรักษาเมื่อเป็นโรคลมพิษที่ถูกต้อง นักเรียนครับมาดูกันกอไก่ รับประทานยาแก้ปวดทุก3ชั่วโมง ใช่หรือเปล่านะ ทุก3ชั่วโมงหรือทุก5ชั่วโมง ขอไข่ทาคาลาไมน์เมื่อมีอาการคัน ขอควายอาบน้ำฟอกสบู่หลายครั้ง และงองูใช้แป้งเย็นทาบริเวณผื่น นักเรียนครับให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดคิดคิดแล้วสนุก หมดเวลานักเรียนครับไหนช่วยครูตอบหน่อยครับว่าข้อใดเป็นการดูแลรักษาเมื่อเป็นโรคลมพิษที่ถูกต้อง มีใครตอบข้ออะไรครับกอไก่มีไหมไม่มีใครยกมือคอควายมีไหมยังไม่มีใครยกงองูนะครับไม่มีอ้าวแสดงว่าพวกเราตอบอะไรครับตอบขอไข่เลยครับขอไข่ใช่ไหมเรามาดูกันว่าถูกต้องไหมขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คืออะไรครับเรามีวิธีการดูแลรักษาเมื่อเป็นโรคลมพิษ เราจะต้องทาคาลาไมน์เมื่อมีอาการคันนะครับ ข้อสุดท้ายครับนักเรียน ข้อใดเป็นวิธีป้องกันตนเองจากโรคลมพิษ กอไก่หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ขอไข่เล่นคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงในบ้าน ขอควายฉีดวัคซีนป้องกันโรค งองูพักผ่อนให้เพียงพอนักเรียนครับข้อใดเป็นวิธีป้องกันตนเองจากโรคลมพิษนะถ้าพร้อมแล้วให้เวลาคิดคำตอบครับติ๊กตอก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  หมดเวลานักเรียนครับ ไหนใครตอบกอไก่ยกมือโอ้โหกอไก่ยกมือกันพึบเลย มีใครตอบขอไข่ไหมไม่มีคอควายมียกไหมไม่มีงองูมียกไหมไม่มีจอจานมีไหมจอจานไม่มีนะครับกอไก่ใช่ไหมครับนักเรียนเปลี่ยนคำตอบไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหมกอไก่แน่นอนนะกอไก่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คือวิธีที่ป้องกันตนเองจากโรคลมพิษเนี่ยเราจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้นะครับ และหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ทำแบบทดสอบกัน3ข้อกันไปแล้วคุณครูนะครับมีชิ้นงานมาให้นักเรียนทำเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานกันเลยครับ ชิ้นงานนักเรียนยกตัวอย่างอาการของโรคที่ตนเองเคยเป็น1โรคอธิบายอาการการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นการป้องกันโรคและผลที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิดนะครับ และนี่คือตัวอย่างแผนภาพความคิดนะครับนักเรียนก็เขียนชื่อโรคมานะครับอาการ การดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นผลที่เกิดขึ้นการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้น ถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติธรรมได้เลยครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กัน การรู้จักปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคจะทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยจากโรคต่างๆและสามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ดี ก็คืออะไรครับนักเรียนก็คือถ้าเรารู้จักป้องกันโรคเนี่ย โรคมันก็จะไม่มาหาเราและเราก็จะทำกิจกรรมอะไรก็จะมีความสุขราบรื่นไม่มีสิ่งอะไรมารบกวนเรานั่นเองครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเพื่อนกัน เพื่อนของเรานะครับบอกว่า เคยเป็นโรคไข้หวัด อาการของเพื่อนก็คือปวดศีรษะตัวร้อนหนาวสั่นมีน้ำมูกไอจาม และการดูแลรักษาเบื้องต้นของเพื่อนก็คือเช็ดตัวรับประทานยาลดไข้นอนหลับห่มผ้าหนาๆต่อมาการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้น เพื่อนของเราครับบอกว่าไม่เดินตากฝนทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่อยู่กลางแดดร้อนจัดและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และสุดท้ายก็คือผลที่เกิดขึ้นไม่เจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัดร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนนักเรียนได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกและโรคลมพิษเสร็จสิ้นแล้วนักเรียนครับคุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ ไปใช้นะครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาตนเองใช่ไหมครับนักเรียนรู้ถึงอาการรู้ถึงการดูแลรักษานักเรียนสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งครอบครัวได้เลยนะครับ และที่สำคัญนักเรียนจะต้องปฏิบัติตนเองด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูวีระเทพขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ